คิดไว้ ใช่เลย
มีคำกล่าวเสมอว่า แผ่นดินงามภูเขาสวย ประชาชนรวยน้ำใจ พระเกจิรือเรื่อง ปราดเปรื่องนัก หลวงพ่อทบชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ มีหนึ่งพระเกจิรุ่นใหม่ไฟแรง สืบสานวิชาทวีคูณ พระอาจารย์ตี๋เล็ก เขาสุนะโม จังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งนั้นดังไกล แคล้วคลาดไร้รอยตำหนิ งานมุทิตาจิตครบรอบก็มาถึง 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 พิธีพุทธาภิเษกเริ่มขึ้น วัตถุมงคลรุ่นโชคดี 8:39 น.พิธีบวงสรวงเริ่มขึ้นโดยมีคุณนิออง จากประเทศมาเลเซียเจ้าภาพใหญ่จุดธูปเทียนบูชา พร้อมพระอาจารย์ตี๋เล็ก เราฤาษีเพิ่งออกจากป่า ปู่กาหลงอาจารย์บารมีจากปากช่อง ปู่สันเพชรมาไกลจากแม่ฮ่องสอน 11 นาฬิกามีการฉันเพลพระถึง108 รูป 13.00 น.พิธีพุทธาภิเษกก็เริ่มขึ้น จุดเทียนชัยโดยพระครูพิสุทธิวรากร เจ้าวาดวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร 14:19 น.ดับเทียนชัยโดยหลวงปู่นิพา มหาเจดีย์พระพุทธเจ้า108พระองค์ เทพเจ้าเขาคอจังหวัดเพชรบูรณ์ นางปกอธิษฐานจิตโดยพระอาจารย์ตี๋เล็กจังหวัดเพชรบูรณ์ ครูบาตุ้มวัดป่าอาศิราวาสจังหวัดมหาสารคาม พระครูปรัชมนัสวัดสะสองตอนจังหวัดลพบุรี ดร.ศิริวัฒน์วิชาผา วัดใหม่พิเรนกรุงเทพมหานคร พระครูประสิทธิ์วัดโพงาม อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ และอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ จากนั้นมีการมอบข้าวสาร500 ถุง แก่ประชาชนที่มาร่วมงาน ใจพระอาจารย์นั้นสูงสุดจริงๆ โรงทานมากมายขอขอบคุณ คุณสมพงษ์ฟิล์ม นำกาแฟ 500 แก้วจากบริษัทนิวที่นั่นคอฟฟี่อเมริกาโน่ มามอบความสุขความอร่อยกับพระภิกษุสงฆ์และคนร่วมงาน ร้านโจ๊ก ร้านไอติมต่างๆ
สวัสดีครับผมสมพงษ์ฟิล์มหรือว่าสมพงษ์ประกอบบัวนะครับ วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมงานมุทิตาจิตนะครับ อายุวัฒนมงคลพระอาจารย์ตี๋เล็กนะครับที่วัดเขาสุนโมนะครับ อำเภอชนแดนนะครับ ซึ่งผมเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มาเห็นสิ่งที่เราตั้งใจอยากทำแล้วก็เป็นความต้องการของทางวัดด้วยครับ ก็คือในเรื่องของห้องน้ำห้องพักมีนะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาทางมาเลเซียเนี่ยเขาทำเป็นห้องพักไว้เหมือนรีสอร์ทเลยดีมากครับ แต่ขาดซึ่งห้องน้ำนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะบอกบุญนะครับ กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ว่ามีโอกาสนะครับ เราจะได้ร่วมบุญกัน ทำห้องน้ำนะครับ ให้กับทางวัดนะครับ10ห้องนะครับ ห้องละ 30,000 นะครับ ผมเชื่อว่าด้วยความศรัทธาของพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ คนละเล็กคนละน้อยก็จะสามารถทำให้เรื่องนี้บรรลุผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ฝากท่านนะครับ วันนี้มากันหลายท่านเลยพี่ตีนะครับ คุณแหม่มคุณคูณแล้วก็ทีมงานอีกหลายท่านวันนี้เรามาทำโรงทานกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ จากบริษัท Success More นะครับ เป็นกาแฟของคุณหมอ วันนี้ต้องการเสิร์ฟต่อในเรื่องของสุขภาพง่ายๆด้วยกาแฟเป็นโรงทานนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำ พระครูสมุพินิจปัญญาสาโร เลขที่ 623 004 9708 ชื่อบัญชีพระพินิจปัญญาสาโรบุญโปร่ง หรือติดต่อแอดมิน 084 423 2596 แล้วมาสร้างห้องน้ำกันเยอะๆ มาทำบุญกันเยอะๆ มาเที่ยวกันเยอะๆ
คิดไว้ใช่เลย